สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้อง มาอัปเดตเบิ่งนะครับ ในการเลี้ยงวัวของเฮานะครับ ในช่วงแล้งๆนะครับก็สิอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าช่วงแล้งๆเฮามีการบริหารจัดการจั่งใดนะครับ ผมนี่แหละครับช่วงนี้นะครับก็เป็นเวลาห้าโมงแลงแล้วนะครับสิ่งที่ TUTA Farm นะครับสิเฮ็ดก็คืออ่าเอาหญ้านะครับ ผมหญ้าที่เฮาปลูกไว้นะครับ ก็จะมีหญ้าแพงโกลากับหญ้าในนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ให้กิน เป็นหญ้าในนะครับ ผมในช่วงเวลายามแลงนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้อง อ่าได้เบิ่งนะครับอ้อมๆเบิ่งนะครับว่าคอกของเฮาฟาร์มของเฮาอัปเดตไปถึงใดแล้วนะครับ ผมนี่ครับเป็นบรรยากาศ บ้านๆนะครับคอกงัวบ้านๆนะครับ ที่พยายามพัฒนาฟาร์มนะครับ โดยการปลูกหญ้านะครับเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็ใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเฮาก็ได้เอาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงออกแล้วนะครับ เพราะว่า มีเหตุจำเป็นต้องเอาออกเนื่องด้วยนะครับ ลูกของพ่อพันธุ์คุ้มฝูงมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับ ค่ะแต่ว่าเขาเอาไว้นะครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอาจจะทับ ลูกเจ้าของได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นแม่บล็อกของเขานะครับ ที่ใช้ในการ ผลิตลูกนะครับ <coughs> ช่วงนี้นะครับงัวกับ อ่าออกลูกค่อนข้างที่จะที่จะหลายตัวแล้วนะครับนี่ครับก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องในเบื้องนะครับ ผม นี่ครับเป็นคอกบ้านๆนะครับ อ่าอันนี้ครับ เป็นเฮานะครับใส่พ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยนะครับ ในการคุ้มฝูงนะครับ เมื่อพ่อพันธุ์อ่าได้ลูกหลายตัวแล้วนะครับเฮาก็จำเป็นต้อง เอาพ่อพันธุ์ออกนะครับ เพื่อที่จะว่าให้งัวนะครับทับสายเลือดเดียวกันนะครับคันงัว อ่ามีการทับลูกของเจ้าของนะครับ มันก็ มีโอกาสที่ให้ลูกที่ออกมานะครับอ่ามีความผิดปกติได้นะครับ นี่ครับ <coughs> เลี้ยงงัวบ้านๆนะครับ โดยเฮานะครับใส่พันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ <coughs> นี่ครับผลผลิตที่ได้นะครับพี่น้องครับก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าเป็นคอกบ้านๆนะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าฟาร์มผมนะครับพยายามลดต้นทุนนะครับ โดยการอ่า ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับเราพยายามเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับแล้วก็ใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับเอามาคุ้มฝูงเอามาผสมแล้วก็พัฒนานะครับ อ่าผลที่ได้นะครับก็ตามที่พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่แหละครับก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งเป็นระยะนะครับ งัวนะครับก็มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ผสมกันไปนะครับ นะครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ เป็นการเลี้ยงงัวของเฮาที่ พยายามลดต้นทุนนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับอยู่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับงัวก็ค่อนข้างที่จะราคาบ่ดีปานใดนะครับ เพราะแล้วสิ่งที่เฮาควรจะเฮ็ดและก็เฮ็ดได้ก็คือการที่จะลดต้นทุนโดยการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับคันพี่น้องนะครับ อยากได้พ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์พี่น้องก็ลองเข้ามาในเบิ่งในคอกก็ได้นะครับคันว่าประจวบเหมาะหรือจังหวะที่เหมาะสมนะครับก็สิพยายามปล่อยให้กับพี่น้องได้เอาเป็นเอาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ในการผสมหรือว่าเอาไปเป็นอ่าเอาไว้ขยายพันธุ์ในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกตัวนะครับบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ นี่ครับก็ใส่หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผลที่ได้ก็ตามที่พี่น้องได้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับนะครับงัวทุกตัวนะครับ ก็คือคันเป็นงัวตัวแม่นะครับกับเป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้จดเบอร์หรือตีเบอร์นะครับเราเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับผม <coughs> อ่านี่แหละครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพอนี่กันนะครับถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ